นี่นะ
อร่อยไหม
เปรี้ยว
ไหน
เป็นคุณ
อืม เป็นไหมทุกคน
เปรี้ยว
ดูท่าทาง
ไปมาจับดีๆ มา
เพื่อที่จะ
อุ๊ยกลับด้าน
ถือ เพื่อที่กินให้หมดก่อน
ถือหน่อย ไม่ต้องหรอก เติมน้ำมัน
ทุกคนเติมน้ำมัน
มากินดิ กินอะไรตาม ทำไมเอาของตัวเองเยอะเกินเอาอีก ทุกคนผมเป็นร้อนเลยนะ เฮ้ยโอเค ไป ขึ้นยังทำไมเบาจัง เฮ้ย บอกถือกล้องหน่อย จับแบบนี้ มา จับดีๆแบบนี้ มาขึ้นรถสิ มามา จับเป็นไหมเนี่ย มาทุกคน
คน
จับดีๆนะ
โคตรน่ากลัว มันคือ
จะพาไปซอยเจ็บที่สุด
คือซอยเดี๋ยวอ้าวอีเมลอีเมลนำอีเมลนำดูอีเมลนำ อย่างเราเอาขาลงเดินดู ทำให้น่ากลัวขึ้น
นะครับตอนนี้แหละ
จะไปเจอก่อน
ถ้าเจอแบบเนี้ย ห้ามแตะนะทุกคนเพราะว่ามันอาจจะมีกระแสไฟฟ้าอยู่ก็ได้ ห้ามแตะเด็ดขาด ถ้าไม่มีถุงก็อย่าไปแตะ ถ้ามีถุงยิ่งห้ามเลย
ใช่เพราะมันเผลอบางอันมีกระแสไฟฟ้าบางอันทุกคนไม่รู้ก็มี
อืม เนี่ยโคตรเดี่ยว
ทุกคนมีบักปีดด้วย ตอนเนี้ย
ขนาดหกโมงแล้วเนี่ยทุกคน
อื้อหือพี่พี่โคตรน่ากลัวไปครับ ครับ
ทำสองทาง
เสียงโคตร
เออ
ทุกคน
เราผ่านด่านที่น่ากลัวที่สุดมาแล้ว
อืม
ต่อไปก็น่ากลัวปานกลางเพราะว่ามีหมาอยู่
แต่หมาตัวนั้นมันเคยกัดพ่อเราด้วย ใช่ไหมพี่จี
ไม่ใช่ ต้องพูดเรื่องอะไรได้ไหม
อ้าว พูดถึงก็มาเลยหมา
นี่
มันมีลูกแต่ลูกมันหาย มันมีสองตัวนะทุกคน ส่งทำให้พี่ก่อน
จะถ่ายใหม่ นะครับกล้องมาครับ
บ้านนี้จะ
ส่งกล้องเสร็จแล้ว
บ้านที่อยู่ในบ้านที่จะไป
รถมันใส มันใสเลย กล้องมันน่าจะเบลอนิดนึง ที่หายไปแล้ว คนข้างหลังเนี่ยน่ากลัวกว่าผีอีก อุ้ยผีใหญ่ช่วย เฮ้ย อย่าขูดอย่าขูด รถมันจะช้า ช้าทำ ฮึม ต้องขี่รถแบบ ระมัดระวังไม่ล้มนะคะโอ้ ทอมอยากทำ ตอมไม่เล่นด้วยหรอก
ทุกคนนี่น่าทำมันเต็มเลย
ขอละ ขอลาก่อนนะครับ บ๊ายบาย